เอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ คือว่าวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมนะครับเหล่ากองทัพพันธมิตรนินจาของผมเองนะฮะทุกคนครับนี่ก็เป็นน้องๆใน Discord นะครับ <laughs> ถามว่าใครอยากอัดคลิปไหมนะครับโอ้โหทักกันมาเต็มเลยนะครับ ก็นี่เลยก็อยู่กับ กองกำลังพันธมิตรนินจาของผมเองนั่นแหละครับทุกคนครับโอเคมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเนตรคางูยะนะครับทุกคนครับนี่ก็คือเนตรอันนี้เลยนะครับ เนตรอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเนตรที่1/300นะครับเราสามารถสุ่มได้ตลอดเลย ไม่มีเวลานะครับทุกคนแล้วก็ไม่เป็น limited ด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีคนสุ่มไม่ได้นะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยเราน่าจะสุ่มได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาไม่ได้ปิดเป็น limited นะฮะทุกคนครับนี่1/300นะครับ Kagoku นะฮะนี่เลยก็จะประมาณนี้ โอเค เราไปดูสกิลกันบ้างดีกว่าว่าสกิลเนี่ยใช้จักระเท่าไหร่ cooldown กี่วินะครับ มาครับก็อันนี้เลยนะครับสกิลแรกเนี่ยใช้จักระ 22,000 cooldown 20 วิสกิลที่2เนี่ยใช้จักระ 20,000 cooldown 25 วิแล้วก็สกิลที่3เนี่ยใช้จักระ 30,000 cooldown 20 วินะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคางูยะ เรื่องของโหมดเนี่ยก็น่าจะตันอยู่ที่เลเวล 1,000 นะครับ แล้วก็มีโหมดมาให้เราเล่นกันด้วยนะฮะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าโหมดของคางูยะนี่ถือว่า ฟาร์มดีเอาเรื่องนะครับฟาร์มดีมากครับทุกคนโอเคฮะมาเรามาดูรีวิวสกิลกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวสกิล VBN ก่อนแล้วค่อยเปิดโหมดนะฮะทุกคน แล้วก็จะให้ดูทั้งหมดเนี่ย3สกิลเลย แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนึงนะครับว่าแต่ละสกิลเนี่ยมันพิเศษยังไงบ้างนะครับ มาเราก็มากันที่สกิลแรกนะครับทุกคนสกิลแรกเนี่ยจะเป็นการยิงรัวๆครับ ทุกคนดูนะปึ๊บมานี่ทุกคนดูโอ้โหไปตามเมาส์เลยนะครับ ไปตามเมาส์เลยดูดิกลายเป็นขี้เถ้ากันรัวๆเลยนะครับอือหือนี่ไง นี่ไงโดนสวนเฉยเลยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลแรก คือคนที่โดนเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นขี้เถ้าเนาะ แล้วก็สกิลที่2ครับสกิลที่2นี่ ให้ spoil คร่าวๆครับทุกคนครับ hitbox มหัศจรรย์ครับ นี่ไงล่ะแทงเข้าไปเจือกประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลที่2แล้วก็สกิลที่3นี่ เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่มันสามารถหายตัวได้นะทุกคนนี่ครับ ปึ๊บแล้วก็คืบคลานเข้าไปครับ แล้วก็ต่อยรัวๆแบบนี้ นี่ นี่นี่นี่โอเคสกิลก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับทุกคนเรามาอธิบายสกิลกันดีกว่า ก็คือว่าสกิลแรกเนี่ยนะครับ คือมันเป็นสกิลที่ฟาร์มดีมากๆสกิลนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการ PVP นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้เลย คือมันดีครับ แต่เอาไปฟาร์มดีที่สุดเนาะทุกคน มันดีกว่าเอาไป PVP นะครับ สกิลแรกเนี่ยก็เป็นการยิงรัวๆ มันทำให้เราเนี่ยฟาร์มดีนะครับ นี่ปั๊บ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 นี่ทุกคนครับดูยิง <laughs> กลายเป็นคิดเท่ากันเต็มเลยนะครับ แล้วก็ทำ damage ต่อฮิตเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 3,000 นะครับ 3,000 บวกลบประมาณนี้แหละครับทุกคน ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับในการฟาร์ม ต่อมาเนี่ยนะครับทุกคนครับสกิลที่2 สกิลที่ 2 นี่เป็นสกิลที่ PVP ดีมากๆ เป็น meta ในการ PVP สำหรับตอนนี้เลยนะครับทุกคนครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันโกงมาก เผลอๆเนี่ยในอนาคตโดน nerf แน่ๆครับ ดูครับทุกคน คือตอนที่เรากดสกิลเนี่ยเราสามารถวิ่งเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็ดูระยะในการดึงศัตรูครับทุกคนครับไม่เห็นไหมแทงเจือกเข้าไปครับ โอ้โห hitbox มหัศจรรย์นะครับ คือไกลขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะดึงศัตรูออกมาได้นะ คือแบบว่ามันเป็นสกิลที่โกงมากครับ แล้วพอเราดึงมาเนี่ยเราก็สามารถต่อ combo ได้ด้วยนะฮะทุกคน มันเป็น meta ในการ PVP มากๆครับ นี่จะดูนะทุกคนครับ คือแบบถอยไปไกลๆเลยนะ เอาแบบตัวเล็กๆเลย นี่ครับศัตรูอยู่ตรงนู้นใช่ไหมทุกคน กดสกิล2ครับ ดึงมาเลยครับ อ้าวดึงไม่ถึงเนาะ <laughs> ไกลไปนะครับ ไกลไปก็สกิลที่2เนี่ยก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอสกิล cooldown ก่อน ผมจะบอกว่ามันทำอะไรได้อีกนะครับ มาครับทุกคนสกิลที่2เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ใส่ศัตรูนะครับ เราสามารถที่จะใช้มัน teleport เคลื่อนที่ได้เหมือนของโบรุมากิเลยนะครับ นี่ครับ คลิกไปตรงไหนก็ได้ของหน้าจอนะครับ หรือสถานที่ที่เราจะวาร์ปไปนะทุกคนนี่ มันก็จะสร้างประตูมิติขึ้นมานะครับ เราสามารถวาร์ปเข้าไปได้ปุ๊บเห็นไหม แล้วก็วาร์ปกลับเข้าไปได้ครับ อ้าว วาร์ปกลับไป วาร์ปกลับไป อ๋อสงสัยนี่ไงทุกคนวาร์ปกลับมาละประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลที่2เนี่ย แต่สกิลที่2มันโกงมากอะทุกคน มันโกงแบบโกงจัดๆเลยอะดูดิดู hitbox มันดิทุกคน hitbox มหัศจรรย์มากครับ ดึงเข้ามาแทงเจือกเข้าไปโอ้โห โคตรโกงอะโกงอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับทุกคนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่3สกิลที่3นี่ก็ PVP ดีมากๆเหมือนกันนะครับ คือสกิล2กับสกิล3นี่ต่อ combo ได้แบบเรื่อยๆเลยนะ ใช้สกิล2ดึงมาครับ ต่อยต่อยต่อยแล้วก็ air combo แล้วก็สกิลที่3เนี่ยต่อเนื่องได้เลยครับ นี่เดี๋ยวทุกคนดูนะ สกิลที่3มันสามารถ พุ่งไปหาศัตรูได้โดยที่ศัตรูไม่รู้ตัวนะครับ เพราะว่ามันหายตัวได้ นี่ทุกคนเห็นไหมปุ๊บแล้วก็ฟันรัวๆครับ นี่มันจะฟันรัวๆแบบนี้นะทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนสกิลไม่ติดเนาะเหมือนสกิลจะไกลเกินไปนะครับ เดี๋ยวดูใหม่เนาะทุกคนครับ คนอาจจะเยอะด้วยไงก็เลยแบบ <laughs> มองสกิลไม่ค่อยชัดนะฮะ นี่ทุกคนคนนี้เลย เดี๋ยวลองกับคนนี้เลยนะครับ นี่ครับสกิลที่3ปั๊บ นี่มันจะต่อยรัวๆแบบนี้ครับ นี่แล้วเราก็สามารถ air combo ได้ แต่ว่าโดนขัดสกิลซะก่อน นี่ประมาณนี้ครับปุ๊บแล้วพอกระเด็นใช่ไหมใช้สกิลที่2ดึงเข้ามาครับ แล้วก็ ต่อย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  air combo ได้อีกนะครับ ทุกคนนี่เป็นไง คือแบบว่า <laughs> มันโหดมากครับ PVP โหดมากๆสำหรับเนตรคางูยะเนี่ย แล้วก็ฟาร์มดีมากเหมือนกันนะครับ ผมบอกเลยนะครับ มีเนตรคางูยะอันเดียวเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะ PVP นะครับ หรือจะเอาไปฟาร์มก็ได้ เอาไปตีบอสก็ได้นะครับ คือแบบมันโกงมาก มันโกงเกินไปครับทุกคนครับ น่าจะโดน nerf เนาะ <laughs> มันโกงเกิน โอเคครับ ต่อมาเนี่ยเรามาเปิดโหมดกันดีกว่านะทุกคน ป๊าบเปิดโหมดเข้ามา นี่เปิดโหมดมาแล้วนะครับ หน้าตาของโหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้ ตาของเรานะครับ ก็จะเป็นเหมือนของคางูยะเลยนะทุกคน แล้วก็จะใส่ผ้าคลุมแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีกระดูกเนี่ย โผล่ออกมาข้างหลังเราเนาะ ใช่กระดูกไหม น่าจะใช่เลยครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ stat เนี่ยนะครับ จะบอกจักระ 2,300 นิน 2,400 หมัด 2,500 แล้วก็เลือดเนี่ย 2,200 นะครับทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ stat มาเรามาดูค่าพื้นฐานกันดีกว่าครับทุกคนครับ พื้นฐานเนี่ยคือตอนวิ่งก็ถือว่า กลางๆครับ แล้วก็มีหลบ auto ด้วยนะครับทุกคน มีหลบ auto ด้วย แล้วก็ท่าหลบครับ ท่าหลบเนี่ยจะเป็นการ warp แบบนี้ครับทุกคน นี่เห็นไหม มันจะคล้ายๆกับ Slender Man ใน Minecraft นะครับ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าหลบ แล้วก็ท่ากันจะประมาณนี้ครับทุกคนครับ นี่ท่ากันเท่มาก มันจะมีกระดูกออกมานะครับ จากมือเราสองข้างแบบนี้เลย โคตรเท่นะครับสำหรับท่ากัน แล้วก็บินได้ไหมนะครับ บินได้นะครับ ทุกคนครับบินได้ แล้วก็ตอนบินเนี่ยมันจะเสียค่า stamina หลอดสีส้มนะครับ ถ้าหมดปุ๊บเนี่ยมันก็จะร่วงเลยนะ แต่ถามว่าบินเร็วมากไหมก็กลางๆครับ เท่ากับยืนพื้นเลย ยืนพื้นก็พอๆกันเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย โอเคครับทุกคนครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการตีธรรมดานะครับ การตีธรรมดาของเนตรคางูยะเนี่ยมันเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ทุกคนนี่ปุ๊บเห็นไหม ดูนะครับปั๊บปั๊บ นี่แล้วพอเรากดรัวๆเนี่ยมันก็จะบินเป็นฝูงผึ้งเลยนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ skill แรกเลย นี่ทุกคนดูครับ โอ้โหทำ damage แบบ น่ากลัวมากนะ คือมันก็จะคล้ายๆกับ skill แรกเลยนะครับ ที่มันยิงรัวๆแบบนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นประตูมิติแบบนี้ แล้วก็เนี่ยตีธรรมดามันก็จะประมาณนี้เลยครับ คล้ายๆกันเลย แต่มันจะเป็นการโจมตีธรรมดา แล้วก็แบบเราสามารถสแปมได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้เลย คือมันจะพยายามดูดเข้าหาศัตรูนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น skill Q skill Q เนี่ยนะครับ ก็เป็นการเรียกกระต่ายออกมานะครับ นี่เรียกกระต่ายออกมาแบบนี้เลยทุกคน นี่ แล้วเราก็สามารถคลิกธรรมดาเพื่อยิงลูกบอลได้นะครับ นี่ลูกบอล โหมดของคางูยะเนี่ยยิงลูกบอลได้รัวมาก คือถ้าเป็นสัตว์หางปกติอ่ะ มันยิงแล้วมันจะชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันค่อยปล่อย ยิงชาร์จแป๊บหนึ่งแล้วค่อยปล่อย แต่ถ้าเป็นของคางูยะมันพิเศษตรงที่ว่าพอกดปุ๊บมันยิงเลยนะครับ มันสามารถยิงได้แบบรัวมากอ่ะทุกคน นี่ครับ หน้าตาของกระต่ายก็จะเป็นประมาณนี้ อ้าว หาย เอากระต่ายหาย <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วทุกคนไอ้แดงๆเนี่ยมันเป็นของคามากินะครับ นี่ครับทุกคนครับมาดู skill Q อันใหม่ skill Q นี่เรียกกระต่ายออกมาคลิกรัวๆเลยครับบึ้มบึ้มบึ้มทุกคนดู damage ดิทุกคนดู damage ครับโอ้โห โกงมากคือแบบคลิกปุ๊บมาปั๊บนะครับคลิกปุ๊บมาปั๊บไม่ต้องชาร์จเลยนะคือเป็นอะไรที่ก็โอ้ฟาร์มดีมากครับสำหรับ skill นี้ ต่อมานะครับทุกคนครับนี่ก็คือไฮไลท์เลยนะครับไฮไลท์เนี่ยก็คือ skill คลิกขวา C skill คลิกขวา C เนี่ยนะครับคือว่าเขาจะทำการ ไอพลังอันนี้เนี่ยมันจะยิงอะไรอ่ะมันเป็นคล้ายๆแบบ มันก็ไม่เชิงลูกบอลนะครับทุกคนครับแต่ที่รู้ๆเนี่ยความสามารถพิเศษของ skill คลิกขวา C นะครับคือมันจะลดหลอดทุกหลอดที่เรามีเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหลอดจักระนะครับหลอด MD หรือว่าหลอด stamina คือหลอดทั้ง4สีนี้เนี่ยมันกินหมดเลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่ดูดเป็นของตัวเองนะทุกคนมันจะลดเฉยๆนะครับนี่ครับทุกคนครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ใครที่เปิดโหมดอยู่เนี่ยMD เนี่ยลดรัวเลยนะครับคือมันจะลดทุกหลอดเลยทุกคนนึกภาพออกไหมนั่นแหละครับใครที่โดน skill นี้เข้าไปเนี่ยก็โดนลดทุกหลอดเลยนะนี่ครับทุกคนน้องเขาบอกว่าแรงเกินนะครับแรงเกิน <laughs> เดี๋ยวดูใหม่นะทุกคนคือมันโกงมากใครที่โดน skill คลิกขวา C spam รัวๆเนี่ยแป๊บเดียวนะครับจอดแน่ๆนี่ทุกคนปึ้ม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 โอ้ดอกละ 8,000 เลยนะดอกละ 8,000 MD <laughs> ก็โดนลดนะครับ stamina ก็ลดจักระก็ลดเลือดก็ลดนะครับทุกคน แต่ถ้ามันดูดเป็นของตัวเองนี่จะโกงเกินไปนะครับก็เลยได้แค่ลดของศัตรูอย่างเดียว นี่ครับทุกคนเห็นไหมน้องเขาบอกว่าดูด MD เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับทุกคนครับเนตรของคางูยะเนี่ยกิน MD น้อยมากๆนะครับ MD ลดแค่ครั้งละ25เท่านั้นตั้งแต่ผมอัดคลิปมาผมยังไม่ได้ปิดเลยนะทุกคนผมไม่ได้ปิดเลยนะครับผมอัดยาวๆเลยยังไม่หมดเลยนะโอเคมาก็คือความสามารถอีกอย่างหนึ่งของคางูยะนะครับเราเนี่ยจะต้องไปตีบอสคางูยะเพื่อเก็บคัมภีร์มานะฮะมันจะมีรูปร่างคล้ายๆกับเนตรคางูยะเลยแต่ว่ามันจะมีสีเหลืองนะครับสีฟ้าสีแดงก็คือมันจะมีทั้งหมด3สีถ้าเราเก็บคัมภีร์ทั้ง3สีนี้มาครบแล้วนะครับเราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนสภาพอากาศได้นะทุกคนผมจะขอเรียกว่าเป็นการกางอาณาเขตของเราก็แล้วกันนะครับแต่เราเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเก็บไว้ครบเราเก็บแค่มาแค่คัมภีร์เดียวเราก็สามารถ กางอาณาเขตนั้นได้แล้วนะครับแต่จะได้แค่อาณาเขตเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเราเก็บครบเนี่ยเราก็จะกางได้ครบเลยนะครับมาครับทุกคนเรามาเริ่มกางกันเลยดีกว่า นี่ครับ ในการกางเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับถ้าเป็นอาณาเขตของลาวานะครับเป็นคัมภีร์สีแดงเรากด C2 ครับทุกคน ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ อาณาเขตตรงนี้เนี่ยกลายเป็นลาวาแล้วนะทุกคนคือขอบอกไว้อย่างหนึ่งครับใครที่กางอาณาเขตไม่ได้โดยที่เราเก็บคัมภีร์มาแล้วคือมันเกิดจากการที่เราไปยืนอยู่ในที่แคบนะครับไม่ใช่ที่โล่งแบบนี้มันก็เลยกางอาณาเขตไม่ได้นะครับทุกคนครับอันนี้ก็คือ จุดเลยนะครับที่เฮ้ยทำไมผมเก็บมาแล้วทำไมผมกางไม่ได้นะฮะทุกคนครับมันก็เกิดจากสาเหตุที่เราเนี่ยยืนอยู่ในที่แคบมันไม่โล่งแบบนี้นะครับทุกคนประมาณนี้นี่แล้วเราก็สามารถตีธรรมดาได้ครับ อาณาเขตแรกเนี่ยก็จะตีเป็นลาวาแบบนี้ คือมันเป็นอะไรที่ฟาร์มดีมากเนตรอันนี้เนี่ยล่าบอสก็ดีนะครับ PVP ก็ดี ติด burn ไฟอีกด้วยนะทุกคนดูดิ โอ้โหติด burn ไฟด้วยนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรากางอาณาเขตแล้วเนี่ย ถ้ามีเพื่อนเนี่ยใช้ bloodline เดียวกับเรา เพื่อนเนี่ยไม่สามารถกางอาณาเขตทับเราได้นะฮะทุกคน เพื่อนเนี่ยจะต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งแล้วค่อยกางอาณาเขต อาณาเขตนี้เนี่ยสามารถออกได้นะครับ แล้วก็สังเกตไหมทุกคน อะไรที่อยู่ในอาณาเขตนะครับ จะโดนเปลี่ยนหมดเลย ขนาดหินเนี่ยยังโดนเปลี่ยนเป็นหินลาวาเลยนะครับ ต้นไม้ก็ไหม้หมดเลย มาครับทุกคนครับ ต่อมาเนี่ยมาที่อาณาเขตที่2กันบ้างดีกว่า อาณาเขตที่2เนี่ยจะเป็นอาณาเขตของน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งเนี่ยจะต้องเก็บคัมภีร์สีฟ้ามาจากคางูยะนะครับ นี่นะครับทุกคนครับ กด C3 นะครับ C3 เนี่ยมันจะเป็นอาณาเขตน้ำแข็งนะครับ แล้วเราก็กดไปเลยนะ ป๊าบนี้มันทำการเปลี่ยนเป็นอาณาเขตน้ำแข็งแล้วนะครับ เราจะต้อง cooldown skill คลิกขวา C ให้ได้ก่อนนะ มันถึงจะกางอาณาเขตได้ใหม่นะครับ ทุกคน อาณาเขตนี้เนี่ยก็สามารถตีเป็นน้ำแข็งแบบนี้ครับ นี่ฟาร์มดีมากอะ่ะ ผมดูแล้วฟาร์มดีมากๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยนะครับคือ อ้าวอาณาเขตหายเลย <laughs> โดนเวียงออกมาอาณาเขตหายเลย คืออาณาเขตนี้มันจะแบบประมาณว่าโดน damage อย่างเดียวนะครับ ไม่โดนจับล็อกนี่ แต่แค่จะกระตุกเฉยๆนะครับ กระตุกกระตุกแบบชั่วคราวเฉยๆเนาะ นี่ครับ ไม่ได้โดนจับแช่แข็งนะครับ มันจะกระตุกแค่ตอนโดนตีธรรมดานะครับ ทุกคนประมาณนี้ โอเค ต่อไปเนี่ย เราไปอาณาเขตสุดท้ายกันเลยดีกว่า อาณาเขตสุดท้ายอยู่ที่ C4 ครับ จะเป็นอาณาเขตทรายนะทุกคนครับ จะเป็นทะเลทรายนี่ครับ C4 ปั๊บ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่าอาณาเขตนี้เนี่ยมันดีมากเลยนะ มันจะเป็นพายุทรายแบบนี้ครับทุกคน นี่มันสามารถสแปมระยะไกลได้นะครับ เราเนี่ยไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเลยนะ คือมันฟาร์มดีมาก อย่างเช่น เราไปฟาร์มใช่ไหมกลางอาณาเขตปุ๊บเราก็ยืนตีเลยครับ นี่เป็นไง คือมอนเนี่ยเข้าหาตัวเรายากมากๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเนตรของคางูยะนะทุกคน เนตรอันนี้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษเยอะมากครับ ก็เลยคลิปเนี่ยก็จะนานนิดนึงนะฮะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับ ก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยจะมีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่านกข้างบ้านเนี่ยมันร้อง <laughs> ร้องทั้งวันเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาป่วนดีนักใช่ไหมนี่เอาไปกินเลย เอาไปกิน นี่เอาไปกิน เอาไปกินดิ เอาไปกิน นี่ มาสิ มาสิ นี่ นี่แทงเจือกเจือก นี่ นี่ฟัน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  แล้วก็ skill